กลับมาที่108 1009เรื่องราวชวนคิดครับเมื่อเบรกที่แล้ววันนี้ช่วงกำลังนี้เป็นเทศกาลปีใหม่นะเราก็คุยกันมาว่าเนี่ยจะเดินทางท่องเที่ยวกันนะฮะก็เครื่องบินก็ปลอดภัยสุดแต่เรากำลังคุยกันเรื่องการเดินทางโดยรถยนต์ซึ่งน่าจะเป็น พาหนะที่อันตรายที่สุด
ครับ
นะครับเมื่อเบรกที่แล้วเราก็บอกว่าอย่าไปเพ่งมันมากเรื่องความร้ายแรง
ครับ
นะให้มาเพ่งเรื่องความสนุกสุขสันต์ปลอดภัยนะแล้วจุดใหญ่เลยอาจารย์ที่เป็นปัญหาที่เขาออกมากันก็คือเรื่องของเมาแล้วขับ
โดยธรรมชาติของรถยนต์มันไม่อันตรายอะไรหรอก มันอันตรายตอนคนเข้าไปขับนี่แหละ
มันมีคนเขาติคำนี้ด้วยซ้ำนะบอกเมาแล้วขับก็ยังไม่สมบูรณ์คำนี้
ต้องยังไงครับ
ครับ
มันต้องไม่ใช่เมาแล้วขับไม่เมาไม่ขับนะ
เมา
ครับ
มันไม่ใช่แค่เมาไม่ขับมันต้องดื่มก็ไม่ขับ
ไหมครับ อืม
ฮะ
เพราะเมื่อดื่มแล้วไม่จำเป็นต้องเมาหรือไม่เมาไม่ควรจะขับเลยถ้าดื่มง่วงก็ไม่ขับ
อืม
ฮะ
เพราะว่าเขามีสถิติออกมานะอาจารย์ว่าจริงๆการหลับในเนี่ยเกิดอันตรายทางอุบัติเหตุร้ายแรงกว่าเมาขับอีกเพราะอาจารย์เมาเนี่ยอาจารย์ยังพอมีสติอยู่ถึงแม้ไม่ครบร้อยนะ
ฮะ
มันยังมีลางสังหรณ์อยู่บ้างสัก
อ่า
10-20%
<laughs> ยิ่งเมายิ่งระวัง
อ่า
มันแล้วมันจะลังเลเพราะมีทางให้เลือกหลายทางกูไปทางไหนดีวะมันหลายแยกใช่ไหม
ฮะ
แต่เพียงแต่มันควบคุมไม่ได้มันช้า
ครับ
มันจะแตะเบรกเนี่ยมันช้ามันคิดไม่ทันสั่งการไม่ทันมันอุบัติเหตุแน่นอนแต่เมื่อเทียบกับหลับในเนี่ยหลับในอาจารย์ไม่มีสติเลยนะแล้วมันวูบเดียวอาจารย์
อืม
วูบเลย
มันวูบไอ้ทีเมานั่นถ้าเกิดมันรู้ตัวมันที่มันยังประคองได้บ้างแต่สมมติไม่เมาขนาดน็อกไปเลยนะ
ครับไม่เมาแล้วไม่ง่วงเออเมาแต่ไม่ง่วงใช่ไหมครับ
ฮะ
แต่มันขาดสติที่จะควบคุมนั่นเองแต่หลับในนี่มันคือมันแล้วมันแป๊บเดียวอาจารย์มันแป๊บเดียวแล้วทำอะไรไม่ทันละ
ฮะ
มันหายไปเลยจากความทรงจำไม่รับรู้อะไรเลย
อืม
แล้วมีพวกไอ้พวกประมาทขับรถหวาดเสียวฉวัดเฉวียนจอปาดแซงเนี่ยนะ
ครับ
พวกนี้เนี่ยเผลอๆเนี่ยถ้าสมมุติเมาแล้วไม่ประมาทเนี่ยนะ
ครับ
เมาแล้วระวังขับเสียห่างเลยนะเบรกช้าหน่อยแต่ว่ายังไงก็เบรกทันเนี่ยนะมันก็ปลอดภัยนะแ
อืม
ครับ
ต่ไอ้พวกประมาทเนี่ยบางทีมันไม่เมาอ่ะแต่มันขับเร็วเกิน
อืม
ทางนี้จะต้องไม่มีใครเบียดมาแน่นอนบางทีไปเจอคนขับไม่เป็นแล้วคนขับเขาเบียดเข้ามาไอ้กะไว้นี่แหละแล้วชนแรงด้วยแล้วก็ตาย
พวกนี้ยิ่ง
อืม
พวกนี้ยิ่งอันตรายกว่าพวกเมาอีกนะ
ครับ
อันตรายกว่า
แต่ไม่เมาเท่าหลับใช่ไหมครับแต่ไม่อันตรายเท่าหลับขับ
ไอ้เมาเนี่ย แล้วง่วงก็เหมือนกันง่วงก็ไม่ควรขับอย่างอาจารย์บอกเลย
อืม
คือมันมีตั้งหลายสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุมันไม่แค่เมาอย่างเดียวไง
อืม
ใช่
เพราะฉะนั้นมารณรงค์แต่เมาแล้วปรากฏพวกไม่เมาก็ขับเกิดอุบัติเหตุกันแต่มันมีสถิติต้องเรื่องเมาก็ต้องรณรงค์เพราะว่า
อืม ก็ต้องพูดกันอาจารย์
มัน
สิ
สาเหตุว่าเมาแล้วขับเนี่ย จากอุบัติเหตุเนี่ย
ครับ
เมาแล้วขับนี่เป็นอันดับหนึ่งถึง 40%
อืม
อืม
พอคนเกิดอุบัติเหตุพอไปตรวจว่ามีแอลกอฮอล์ปุ๊บเนี่ย
ครับ
ก็ตรงนี้ตั้ง 40% ของผู้ที่เกิดอุบัติเหตุ
อืม
อืม
เราลืมไอ้ 60% ที่จะต้องไปรณรงค์นะ
ครับ
อืม
เรามัวแต่ไปจ้องไอ้ 40% มันยังเหลืออีกตั้ง
อา
อืม
60 ที่มันเกิดอุบัติเหตุโดยที่มันไม่ได้เมามันเกิดจากอะไร
ครับ
อืมก็อาจจะมีทั้งหลับในแล้วก็วินัยในการขับรถ
มัน นะ
อา
ซึ่งจริงๆไม่ว่าเทศกาลอะไรไอ้คนแบบนี้ก็จะต้องเกิดอุบัติเหตุอยู่แล้วเพียงแต่มันมาขับพร้อมกันในเทศกาลก็เลยมาเพิ่มสถิติให้ชาวบ้านเขา
บางที นะ เนี่ยบางครั้งมันอาจจะนั่งกินกับแกล้มยันสว่างอะ
อา
แล้วเช้ามาขับรถ
นะครับ
อืม
มันก็ง่วงมันไม่ได้เมา
หรืออาจจะกำลัง
ไม่ได้มามันใช่ใช่
หรืออาจจะกำลังทานอาหารไปด้วยขับรถไปด้วยเหมือนอาจารย์พิษณุไหมครับ
ฮะโอ้
<laughs>
ยิ่งคนที่ทำโน่นทำนี่หลายอย่างเวลาขับรถเนี่ยพวกนี้ยิ่งระวัง
ครับอันตราย
นะ
นะครับ
พอมีสติรู้ว่ากำลังทำอย่างอื่นไปด้วย
แต่ทานข้าวในรถไม่ค่อยมีอุบัติเหตุอาจารย์เพราะเรามักจะทานตอนรถวิ่งไม่ได้อยู่แล้ว
นะ
เรามักจะฉวยโอกาสตอนรถมันติด
ตอนติดไฟแดง
เพราะผมสมัยก่อนก็เป็นแค่อาจารย์อ่ะต้อง
จะไปบรรยาย
จะไปบรรยายอย่างเงี้ยอาจารย์ที่มันคาบกันไง
ครับ
ฮะ
คาบกันอ่ะเราตอนนั้นเราก็แบบโลภไงรับงานเช้าที่บ่ายที่กลางคืนอีกที่นะ
ครับ
เที่ยงจบที่นี่บ่ายจะไปอีกที่
อืม
บางทีมันชนอาจารย์กินไม่ทันเพราะเที่ยงต้องกลับไปแล้วพูดบ่ายโมงเลย
ครับ ครับต้องกินในรถ
ต้องใช้ใส่ไอ้เนี่ยไอ้กล่องเนี่ยไปเนี่ยที่งับงับโจ้เคลื่อนไปงับงับทิ่มผิดทิ่มถูกเนี่ย
ไอ้กล่อง
อา
งับช้อนเนี่ยปากผมไม่ได้รูปทรงจนบัดเนี่ย มัน
<laughs>
งับช้อนอยู่
เออเนาะนะครับมันก็มีอยู่หลายสาเหตุ
แล้วอีกอันหนึ่งอาจารย์
<chuckles> ครับ
สุราแอลกอฮอล์เนี่ย เป็นสาเหตุถึง 40%
ครับ
แต่มาดูเรื่องยานพาหนะเนี่ย
ฮะ
70-80% ที่เกิดอุบัติเหตุทั้งหมดเป็น มอเตอร์ไซค์หรือจักรยานยนต์
ใช่
อ๋อของอุบัติเหตุเนี่ย
ของอุบัติเหตุนะทั้งหมด
ของอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์นี่แหละ
มอเตอร์ไซค์เยอะสุด
เรียกง่ายๆมอเตอร์ไซค์เนี่ยเยอะที่สุด
นะครับ
มันบางทีมอเตอร์ไซค์นี่มันโอกาสที่มีอะไรมาป้องกันเนี่ยมันยากไง
มันเป็นเนื้อหุ้มเหล็ก
มันเนื้อหุ้มเหล็กแล้วพวกนักบิดทั้งหลายเนี่ยเขามีปรัชญาเดียวกันเวลาเขาขับเนี่ยนะ
ครับ
เขาบอกว่า
อืม
ชีวิตร่างกายกับมอเตอร์ไซค์ต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
อา
โอ้โหมันถึงจะขับได้ดีเพราะแป๊บเดียวเท่านั้นเนี่ย
แล้วจะ อา
ผมเคยเห็นไปกองรวมกันเป็นอันเดียว
แยกไม่ออกเลยว่า
คือ
แต่ก็มีคนขับมอเตอร์ไซค์ตั้งแต่หนุ่มจนแก่แล้วไม่เป็นไรนะ
ครับไปรษณีย์ใช่ไหมครับอาจารย์ <laughs>
<laughs> นะก็มีไปรษณีย์เนี่ยนะหรือแล้วเรื่องรณรงค์ให้ทำตามวินัยจราจรเนี่ย มันก็ได้ผลผมว่าน่าจะนิดหน่อย
แต่ดูสถิตินี่ลดลงทุกปีนะครับอาจารย์
แต่ผมว่า ฮะ
นะครับตั้งแต่เขารณรงค์มา500แต่600ไม่นับนะครับ <chuckles> 900 400 434 449ปีต่อปีมันอาจจะแต่มันแนวโน้มมันลดลงเยอะ
อันนี้หมายถึงช่วง7 วันที่เป็นเทศกาลนะ
ใช่ครับเทศกาลปีใหม่
แต่ผมว่ามารณรงค์เรื่องนิสัยกันดีกว่า
ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่
นิสัยการขับรถ
ครับ
คือ
เป็น
บางครั้งเนี่ยมันไม่เห็นตำรวจมันก็ไม่เคารพกฎจราจรแต่ถ้าคนนิสัยที่ถูกต้องในเรื่องความไม่ประมาท
นะครับ ครับ ครับ
เนี่ย ผมว่าถึงไม่มีตำรวจเนี่ยมันก็ขับดี
ครับ
รณรงค์นิสัยอาจารย์ก็เจอมาเยอะพวกนิสัยขับรถแล้วนิสัยที่จะเกิดอันตรายเนี่ย นะแล้วพวกนี้ไม่ค่อยคำนึงถึง
ครับ
พวกขับจอ
อืมโอ
อืม
นะ
้
ใช่ใช่
ขับปาดนึกจะออกก็ออก
ขับปาด
อืมอืม
ขับแล้วไม่ส่งสัญญาณก่อนไม่เปิดสัญญาณไฟเลี้ยว
ครับ
ไม่ให้อะไรเลยนึกจะไปซ้ายไปขวาก็ไปเนี่ยนะ
อืมอืม
ครับ
อย่างเนี้ยพวกเนี้ย อันตราย
อืม
มีความเข้าใจผิดอีกหลายอย่างอาจารย์สมมติถ้าอาจารย์จะผ่านจะเลี้ยวซ้ายก็ต้องตบไฟซ้ายนะ
ครับ
อืม
อ่า
จะเลี้ยวขวาตบไฟขวาถามว่าจะตรงไปเนี่ยต้องตบไฟอะไร
ตรงไปไม่ต้องตบไฟ
ตรงไป ไม่ต้องตบไฟ
ตรงไปก็ไม่ต้องตบไฟอะไร
ครับ
แต่ส่วนใหญ่จะตบไฟกระพริบ
แต่มันมีคนจำนวนมากเลยพอจะตรงไปดันไปตบไฟกระพริบกระพริบแบบ
เขาบอกว่าไฟผ่าหมาก
เออ แล้วก็รู้กันหมดทั้งประเทศแล้วนะ
ครับ
ว่าถ้าไอ้กระพริบมาเนี่ยไอ้นี่มันจะต้องตรงไป
แต่ทีนี้รู้กันก็จริงอาจารย์แต่หาคนที่จะเห็นว่ามันกระพริบอยู่สองข้างเลยเนี่ยไม่ใช่ทุกคนบนมุมถนน
อ๋อ
เพราะไอ้ฝั่งนี้มันก็จะเห็นว่าเห็นข้างเดียวมันก็นึกว่าจะเลี้ยวซ้าย
ยังข้างเดียวเลี้ยวครับ
โอ
เพ้ราะฉะนั้นมันก็จะมาได้เลยมันเอามันเลี้ยวซ้ายเพราะนั้นฉันจะข้ามครอสฉันจะขวาไปได้เลย
อ่า
ไม่
อืม
ปรากฏว่า
ชนแน่นะ
ครับ
ส่วนไอ้ฝั่งโน้นมันก็เห็นว่าอ๋อมันเปิดไฟเลี้ยวขวา
เพราะมันมีรถบังอยู่
มันไม่เห็นอีกข้างไงอาจารย์ถึงมันไม่เหลี่ยมมันอยู่อย่างนี้กันไม่เห็น
มุมหนึ่งครับ ครับ ครับ
อ่า
อีกข้างหนึ่ง มันก็จะตรงมาได้ที่ไหนได้ไอ้นี่ก็พาไปเลย
อ่า อ่าไอ้สองคันนั้น
ครับ
ไอ้สองคันนั้นก็ไม่รู้กันก็มาเปรี้ยงเลย
เปี้ยงเลย
อืม
ก็อย่างเงี้ยคือถ้ากรณีมีไฟเขียวไฟแดงก็แล้วไปแต่กรณีเป็นสี่แยกซึ่งไม่มีสัญญาณไฟต้องใช้ดูใจกันเนี้ย
อืม อืม
คุณไปเปิดทำไม
ครับ
เนี่ยยิ่งอันตราย
ก็ตรงไปเลย
ไม่ต้อง ก็ต้องไปเลยทุกคนพอเห็นว่าไม่เปิดอะไรมันก็ระวังกันอยู่แล้วอาจารย์
ครับ
เล่นไปเปิดปั๊บไอ้เหลี่ยมนี้บอกเอิงมานี่แน่
อ่า
ครับ
โอ
เพราะนั้นนั่นไอ้เหลี่ยมโน้นบอกเอิงเปิดไฟขวา
้
ครับ
มันไม่เดาใจไม่ถูกเพราะมุมเขาเห็นแค่ข้างเดียวอาจารย์
อย่าง
กรณีของไฟลักษณะนี้เหมือนกันเพื่อนผมอยู่ญี่ปุ่นขับรถไปด้วยกันแล้วทีนี้เขาตบไฟ ครับเราจะเลี้ยวแล้วเขาคันที่ต่อไปคันที่มาข้างหน้ามาตรงๆเราจะเลี้ยวเราต้องชะลอคันหน้าวิ่งมาอย่างรวดเร็วเขาเปิดไฟตีไฟ
ไฟสูง
ไฟสูงฟับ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 เพื่อนผมบอกว่า ให้ไปเลย ผมว่าเมืองไทยไม่เป็นอย่างนั้นถ้าไฟสูงเนี่ยคุณต้องหยุดเพราะไอ้ตีไฟมามันผ่านไปเลยเอ้าอยู่บ้านไม่เป็นอย่างนั้นอยู่ญี่ปุ่นเขาพอตีไฟมาปุ๊บเนี่ยคือเขาให้ทางเราเรากลับรถได้เลยลองทำงั้นในเมืองไทยตาย
นี่ไงฮะธรรมเนียมสากลแต่มันเป็นธรรมเนียมสากลนะที่อาจารย์ว่าเนี่ยในอังกฤษในอเมริกาก็ใช่นะ
<laughs> ตาย ครับ ครับ ครับ
การ ตีไฟกระพริบเนี่ยเป็นการบอกว่า
ตีไฟนี่คือ คุณ
ให้ทางคุณ
ครับคุณน่ะไปได้ของ
ผมให้ทางคุณคุณไปได้แต่บ้านเรามึงอย่ามานะกูจะไป
แต่อันนี้คือตีไฟของเรานี่คือ <laughs> อย่ามา
อยู่ตรงนั้นนะอย่าออกมาอย่าขยับกูมาเร็ว
ครับ ใช่
ไอเราเป็นอย่างนั้น
เออ
ครับเกือบตาย
อย่าออกมานะกูรีบ
<laughs> มันก็เกือบตาย
แล้วเดี๋ยวนี้สัญญาณไฟมันก็มีดีอย่างหนึ่งนะแต่บางแยกมันก็ทำไม่ได้หรือไม่มีเนี่ย
ครับ ครับ
ไอตัวสัญญาณนับถอยหลังเนี่ย
อ๋อ
มันทำให้เราเตรียมตัวได้หรือรู้ว่ามันกำลังจะหมดเราจะต้องเบรก
ซึ่งดีมากนะแต่
ครับ
ครับ
ว่าทำไมเดี๋ยวนี้มันเดี้ยงมี
อาจารย์ว่าดีหรือไม่ดีอาจารย์
มันเป็นเรื่องดีแต่มันมีปัญหาพอเราชินตรงนี้ปั๊บบางครั้งมันเสียไป
ผมว่าดี เสียไม่มี
อ่าใช่
เราก็ลุ้นไม่ถูก
นี่ไอ้มียุคแรกๆมันเสียสติ
ครับ
บางแยกจานมันไม่ได้ถอยหลังมันนับไป
มันนับข้างหน้าใช่ไหม
เดินนะ
ข้างหน้า
เออ
เออ
แรกๆเป็นอย่างนั้นจริง
นับไปข้างหน้าเราก็นั่งนึกแล้วมึงจะนับไปแล้วมึงกูจะรู้ไหมมึงจะนับถึงไหนให้กูไป
เออ มันจะนับไปถึงไหน
นับไปเรื่อยๆถึงไหนเพราะถ้าถอยหลังเรารู้ไหมอาจารย์
นี่ก็ เออ
ว่าพอถ้าศูนย์พับเนี่ย
เออ
ถ้าแดงแล้วศูนย์เนี่ยก็เตรียมเขียวละ
อ่
ครับ
เตรียมเข้าเกียร์อะไรเงี้ย
า
ฮะ
ครับ
แต่ถ้ามันเขียวอยู่พอมันจะศูนย์ก็รู้แล้วจะหยุดแต่มึงไปเรื่อยๆแล้วกูจะรู้ไหมแยกนี่เขานับกันกี่หมื่น
<laughs> มันจะไปถึงไหน
แยกที่แล้วนับไป200แยกนี้อาจจะ 80,000 ก็ได้
มีประเภท
ปูเสื่อกลางมุ้งนอนเลยไหมเพราะกูไม่รู้มึงจะไปนานขนาดไหนคุณว่าคนสติดีเขาตั้งไฟแบบนี้กันไหม
ครับ
พดคงบ้าไปชั่วคราว
ผมอ่อนใจเลย
ครับ
บ้าที่สุด
เคยเห็นประเภทที่นับถอยหลังมาทุกวันนี้ก็ยังเป็นนะครับอาจารย์พอนับถอยหลังมา5
เออ
4 3 2 1 0แล้วก็ยังอยู่อย่างนั้นอยู่ เพราะอะไรเพราะมันมีเพราะเราจะมองไปที่ป้อมอ๋อ มีตำรวจจราจรอยู่ตรงนั้นเมื่อไหร่ก็ตามถ้าไม่ปรากฏไฟหรือนับไฟแล้วมีปัญหาผิดปกติของตัวเลขที่นับนะต้องมองไปที่ป้อมตำรวจ
มีบุคคลที่สติปัญญาไม่ค่อยดีนักดูแลอยู่แถวนั้นฮะ
โอ้
เออ
ไม่รู้ใคร
อันนี้อาจารย์วสันต์พูดนะ
เออ
จริงๆผมสังเกตถ้ามันลวนเลินอะไรเนี่ยนะมันจะมีคนสติปัญญาไม่ถึงเนี่ยไปยืนอำนวยการอะไรอยู่แถวนั้น
ครับ
ไม่รู้ว่า
ซึ่งไม่รู้เป็นใคร
อะไรควรไม่ควรนะ
ซึ่งถ้าไม่มีจะดีสักกว่า
ครับ
อืม
เขาใช้เซนส์ใช้สัญชาตญาณลางสังหรณ์ของเขาซึ่งไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ไปคะเนว่าอะไรแล้วบางทีมันไม่ใช่เรื่องความเหมาะสมไงมันเป็นเรื่องเขตนู้น
ครับ อ่า
วอเข้ามาบอกว่าให้ระงับหมดเพราะจะต้องระบายรถทางโน้น
อ่า
อืม
มันไม่ใช่ธรรมชาติอาจารย์มันเป็นเกิดจากกับความคิดคนซึ่งมองแบบ bird eye view ไม่ทั่ว
อ่า
มองไม่รอบด้าน
คุณจะแก้เฉพาะว่าจะระบายรถจากทางนี้เท่านั้นแต่เขาจะวินาศกันทั้งเวิงก็ช่างหัวมัน
ครับ ทางนี้ปล่อยไปสองไฟเขียวแล้วทางนั้น
ไม่ได้ตาม
ยังไม่ไปไหนเลยยังอยู่
มันเป็นไปตามอัธยาศัยไงอาจารย์
ครับ
อาจจะเมียเขาอาจจะไปส่งลูกไปโรงเรียนไม่ทันเลยปล่อยแยกคนมา
ก็ทำเล่นไปนะนี่ไม่ใช่เรื่องพูดเล่นอาจารย์จริงๆเป็นได้
หนัก มันผลประโยชน์ทับซ้อนอยู่เนี่ย
นั่นน่ะ
แล้วมาคุมสี่แยกเนี่ย
ครับ
มาคุมสี่แยก
ทำให้คนวินาศกันไปหมดเลย
มันมีแยกไหนไหมครับอาจารย์ที่มันอยู่ระหว่างเขตดูแลจราจรไอ้แยกนี้ มุมเนี้ยของ ตำรวจสนเนี้ยอีกมุมเนี้ยของตำรวจสนเนี้ย
เป็นไปได้นะมันเขตทับซ้อนเนี่ยเขตทับซ้อน
<laughs> จะมีปัญหา ครับ ผมเห็นแต่ที่เขา วางของขายฝั่งถนนฝั่งนี้วางของได้ฝั่งนี้วางไม่ได้เพราะอะไรมันอยู่คนละเขต
คนละเขตมันยังมีอย่างนี้อีกสะพานข้ามคลองเล็กๆอย่างเงี้ย
<laughs> ขากัน ครับ
ถามว่าแบ่งเขตสนกันเนี่ยบางทีเอาตรงกลางสะพานไหมอย่างเงี้ยใช่ไหมบางทีมันมีคนตายอยู่ฝั่งเนี้ย
ครับ ใช่
มันยังถีบให้ไปอยู่ฝั่งโน้นเลยเพราะว่ากูจะได้ไม่ต้องทำคดี
เออ
อะไรเงี้ยบอกคนละท้องที่อย่างเงี้ย
นี่คืออุบัติเหตุ
แล้วมันไม่ร่วมมือกันนะอาจารย์บางคนดึกๆขี้เมาลอยเรือ
ครับครับ
คุยกันอ่ะ
นะฮะ
แล้วก็เห็นพระจันทร์ขึ้นอ่ะไอ้คนหนึ่งเขาบอกก็เห็นพระจันทร์สะท้อนในน้ำไง
อืม
อ่า
มันยังบอกโอ้พระจันทร์มีสองดวงอ่ะ
ครับ
ส่วนไอ้คนบอกไอ้บ้าดวงเดียวก็เถียงกันอยู่งั้นอ่ะพอดีตำรวจเดินมา
อืม
ตำรวจถามตำรวจดีกว่าคุณว่าพระจันทร์มีกี่ดวงไอ้นี่มันบอกมีสองผมว่ามีดวงเดียว
ครับ
ไอ้ตำรวจบอกเอ๊ะไงไม่รู้แถวนี้ไม่ใช่ท้องที่ผม
<laughs> เลยไม่รู้ว่าพระจันทร์มีกี่ดวง
เออ
คิดดูมันเก่งงานขนาดที่ว่าถามเรื่องพระจันทร์มันยังไม่ตอบ
ครับ
เออ
อันเนี้ย
เออนะ
เนี่ยนี่มันเป็นเราไหนๆก็จะยกเป็นตัวอย่างอุทาหรณ์
อย่างนี้ก็มี
ให้ประชาชนเดินทางนี้ระมัดระวัง
ครับ
บางครั้งเนี่ยนะ ไอ้ขับรถเร็วเห็นทางโล่งถ้า ก็อย่าไปประมาทขับเร็วจนเกินไป
ครับ
ผมนี่เคยเจอด้วยตัวเอง คือผมว่าขับ 120เนี่ยถ้าเกินจาก120เนี่ยถ้าเกิดมีอะไรฉุกเฉินเนี่ยมันจะควบคุมรถยาก
ครับ ควบคุมไม่ได้
ไม่ว่ารถคุณจะเป็น วอลโว่อะไรนะนั่ง รณรงค์
ทุกชีวิตปลอดภัย
ทุกชีวิตปลอดภัยในวอลโว่
ครับ
ก็กุ้งกิติคุณก็ขับวอลโว่เหมือนกันนะ
ครับ
ผมก็คิดถูกแล้วที่ขายทิ้งไปแล้ว
อาจารย์ส่วนใหญ่เขาไม่ปลอดภัยเขาคือปลอดภัยในวอลโว่แต่ส่วนใหญ่กระเด็นออกมาข้างนอกครับ
นะ
หรือไม่ก็ถูกยิงตายคารถ
อ๋อ
ครับ
นะถ้ายัง
เ
ใช่ใช่
ติดอยู่ในรถจะปลอดภัย
ดี๋ยวเราคุยกันต่ออาจารย์กำลังทุกชีวิตปลอดภัยในอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะ
นะ
สักครู่ครับ
ครับ